จัด Fortuner มาให้แล้วนะครับ Toyota Fortuner ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง 2.4V Navi ตัวนี้ปี 2019 เลขไมล์เพียง 132,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ราคาเพียง 899,000 บาท ได้รถสวยๆ แจ่มๆ แบบนี้ไปเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถ Toyota Fortuner อยู่นะครับ จองเพียง 3,000 บาทเท่านั้นนะครับ มีโปรโมชั่นขับฟรีไปเลย 90 วันนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2 บาทกว่าเท่านั้นนะครับ ใครที่แบบอยากได้ไปนะครับ อย่ามัวรอช้าเลยนะครับ มาหาน้องฟิวมาจบได้นะครับ รถสวยรถแจ่มรถดีนะครับ แนะนำมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูในส่วนของตัวรถหน่อย ตัวรถนะครับมาในส่วนของสีเทาปี 2019 นะครับ ราคา 899,000 บาทได้โฉมหน้าแบบนี้เลยนะครับ ตัวโลโก้นะครับจะเป็นของโตต้านะครับ เป็นโลโก้โตต้าโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ ตัดด้วยลายโครเมียมนะครับ นี่กระจังหน้า 3 ก้านแบบนี้เลย สีดำสีขาวนะครับ ตัวโลโก้ออกขาวๆเทาๆเนาะออกโครเมียมแบบนี้นะครับ โลโก้สวยๆแบบนี้เลย ตัวไฟนะครับก็มาในส่วนของไฟโปรเจคเตอร์ในแบบนี้เลยนะครับ ตัวไฟแบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีคราบเหลืองแต่อย่างใดนะครับ ตัวไฟสว่างจ้าแน่นอนเนาะในส่วนของตัวไฟนะครับ นี่ก็ไฟสภาพยังใหม่เอี่ยมเลยนะครับทุกคน ด้านล่างนะครับมาในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ ก็มีในส่วนของโครเมียมสีดำนะครับ ตัดด้วยไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ นี่ออกรถไปก็จะเปลี่ยนเป็นป้ายสุราษฎร์นะครับ ใครที่แบบอยากได้นะครับ บอกเลยว่ารถสวยรถครอบครัวแน่นอนเนาะ ในส่วนของด้านข้างนะครับผมก็มีซุ้มล้อเล็กๆนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้ซุ้มล้อสีดำนะครับ ยางน้องฟิวเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ทั้ง4เส้นเลยนะ ยางเป็นปี 2023 นะครับ ตัวนี้นะ ยางยังใหม่นะครับ ดอกยางหนาๆเลยนะครับล้อแม็กมาในส่วนของล้อแม็กลาย two-tone เนาะล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับของโตโยต้าเลยนะ นี่ ถ่วงล้อให้เรียบร้อยนะครับ ออกรถไปบอกเลยว่าขับนิ่มขับสบายขับแรงขับดีแน่นอนนะครับ ในส่วนของกระจกก็มาในส่วนของไฟเลี้ยวติดกระจกนะครับ นี่สีเทาตัดด้วยสีดำนะครับ แบบนี้เลยพลาสติกนะครับ ฟิล์มติดไม้ใหม่แล้วทุกบานนะครับ ย้ำว่าทุกบานเนาะฟิล์มติดไม้ใหม่แล้วนะครับ ด้านล่างมาในส่วนของบันไดด้านข้างนะครับ ก็มีบันไดด้านข้างมาให้นะครับก็สภาพยังใหม่เอี่ยมยังใหม่มากๆเลยทีเดียวนะ ตัวกระจกนะครับนี่ด้านใต้คิ้วเนาะก็ตัดด้วยลายโครเมียมนะครับ ตัดด้วยลายโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้ามจับก็มาในส่วนของด้ามจับโครเมียมนะครับนี่ เป็นด้ามจับโครเมียมนะ นี่สภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รอบๆคันเดี๋ยวให้ดูในส่วนของเม็ดอาร์คคนนั่งข้างหน่อย นี่ ในส่วนของเม็ดอาร์คนะครับนี่บอกเลยว่า รถเดิมโรงงานนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ดูแลหลังการขายนะครับรับประกันเครื่องเกียร์นานสูงสุดถึง2 ปี นี่ดูรอบๆคันหน่อยนี่ ตัวกระจกตัวไฟตัว ด้ามจับต่างๆนะครับนี่เปิดกระจกระบบออโต้นะ ตรงนี้ก็มาในส่วนของหนังนะครับสีน้ำตาลนะครับตัดด้วยสีดำ นี่ ลำโพงด้านข้างนะครับตัวน็อตนะครับไม่มีรอยขยับเขยื้อนแต่อย่างใดนะ ตัวนั่งคนนั่งข้างนะครับก็มาในส่วนของเบาะระบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับทุกคน ก็มาในส่วนของเบาะระบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับนี่ปรับระบบไฟฟ้านะครับเบาะหนัง สภาพสวยๆแบบนี้เลย มีช่องเก็บสัมภาระต่างๆนะครับก็เก็บสัมภาระได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับตรงนี้ก็สามารถเก็บความเย็นได้เลยนะครับตรงนี้ก็มีช่องแอร์ให้ด้านข้างเนาะก็เก็บสัมภาระได้นะครับก็ตัวหนังก็ยังใหม่มากตรงนี้ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับนี่ service chart ต่างๆก็อยู่ครบนะครับสมุดต่างๆนะครับผมนี่ ตัวคู่มือนะครับ คู่มือการใช้รถแล้วก็ service chart ต่างๆนะผมก็อยู่ครบทุกอันเลยนะครับ ใครที่ได้ไปนะครับก็ครบจบนะนี่ ตัวช่อง A เอยนะครับนี่ตัวน็อตนะครับ เป็นกันรอยโตต้า ด้ามจับโครเมียมคุณนั่งหลังเนาะให้ดูเม็ดอาร์คคนนั่งหลังก่อน เม็ดอาร์คคนนั่งหลังนะครับบอกเลยว่าเรียงตัวกันสวยมากนะรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับรับประกันเครื่องเกียร์นะครับ นี่ แล้วก็ด้านข้างก็มาในส่วนของปรับกระจกระบบออโต้นะครับ แล้วก็ตัวน็อตด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับก็นั่งสบายนะครับกว้างขวางเลยทีเดียว นี่ ยางเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับทั้ง4เส้นนะ เดี๋ยวดูในส่วนของด้านหลังหน่อย ในส่วนของด้านหลังนะผมนี่สปอยเลอร์เขี้ยวฉลามนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวไฟไม่มีคราบเหลืองแต่อย่างใดเนาะ ตัวไฟสว่างจ้านะครับตัว Fortuner ก็เป็นลายโครเมียมนะครับ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับแล้วก็สเกิร์ตแล้วก็สปอยเลอร์นะแล้วก็เขี้ยวฉลาม มีฝ้าเพดานนะครับใหม่เอี่ยม ด้านหลังนะครับก็มาในส่วนของกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูในส่วนของด้านในหน่อยนี่ ในส่วนของด้านในนะครับก็เปิด บั้นท้ายอัตโนมัตินะครับก็สามารถกดได้แค่ทีเดียวนะครับก็มาในส่วนของเป็นโช้คเนาะนี่เม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะครับตัวน็อตเดิมโรงงานนะครับอยู่ครบทุกจุด นี่ด้านหลังนะครับรถ7ที่นั่งรถครอบครัวนะครับพับเบาะได้นั่งได้สบายแน่นอนนะครับนี่ สามารถพับเก็บได้พับนั่งได้ นี่โอ้โหใหม่มากนะครับช่องไม่ต้องกลัวว่าต้องร้อนนะครับคนนั่งหลังนะมีไฟให้เรียบร้อยนะมีไฟมีช่องแอร์ให้ทุกจุดนะครับสำหรับคนนั่งนะก็ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนนะครับนี่ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คต่างๆนะผมอยู่ครบทุกจุดนะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของช่วงล่างหน่อยล้อสเปรย์ต่างๆนี่ล้อสเปรย์ต่างๆนะผมอยู่ครบช่วงล่างแน่นๆแบบนี้เลย ช่วงล่างแน่นๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เปิดระบบไฟฟ้าพุทเดี๋ยวดูในส่วนของคนนั่งข้างกันต่อ นี่ปรับกระจกออโต้นะ เปิดให้ดูเม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยมากนะเม็ดอาร์ค ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับเม็ดอาร์คสภาพเดิมๆโรงงานนะครับ สวยแน่นอนนะครับ นี่ เม็ดอาร์คสวยๆนะครับตัวนี้มาในส่วนของเบาะหนังนะรอยตะเข็บไม่มีรอยขาดหรือหยุกยุ่ยนะครับตัวเบาะหนังใหม่ๆเอี่ยมๆนะครับเบาะหนังสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดแต่อย่างใดนะ นี่เดี๋ยวขึ้นให้ดูหน่อย ขึ้นก็สะดวกนะครับ ในส่วนของคนนั่งหลังก็บอกเลยนี่โอ้โหขากว้างมากขนาดผมสูงประมาณ170กว่านะครับผมยังกว้างมากนะนั่งได้สบายเลยยืดขาได้สบายเลยนะก็มาในส่วนของ ที่แขวนแก้วน้ำตรงนี้ก็สามารถแขวนแก้วน้ำได้นะครับ แล้วก็เก็บช่องเก็บสัมภาระก็สามารถเก็บได้นะครับตรงนี้ก็เป็นใส่ช่อง USB นะก็เก็บชาร์จได้นะครับนี่ power outlet นะครับตรงนี้ก็เสียบปลั๊ก3ตาได้นะปลั๊ก2ตาปลั๊ก2ตา นี่ ด้านข้างนะผมก็พับแขนวางแขนได้นะวางแก้วน้ำได้หรือว่าไม่วางแก้วน้ำก็กดไว้เหมือนเดิมนะครับจะล็อกแบบนี้เลยนะ พับแขนแล้วพอกดปุ่มปุ๊บจะขึ้นแบบนี้นะก็สามารถวางแก้วน้ำตั้งแก้วน้ำได้นะครับ บอกเลยว่าแจ่มสุดๆนะครับนี่ก็พับเก็บได้นะนั่งได้หลายคนเลยนะครับ 3-4 คนยังนั่งสบายเลยนะครับในส่วนของด้านบนก็มาในส่วนฝ้าเนาะฝ้าก็ไม่มีรอยเจิมแต่อย่างใดนะครับตัวฝ้าก็ใหม่ๆเอี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นช่องไฟเนาะ ช่องไฟช่องแอร์ต่างๆนะครับตรงนี้ก็เป็นช่องแอร์นะสำหรับคนนั่งข้างนะครับคนนั่งหลังนะครับก็มีช่องแอร์ทุกจุดเลยทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับก็ตัวไฟก็สามารถปรับได้ปกตินะครับนี่ ไฟสีขาวสว่างจ้าแบบนี้เลยนะครับเปิดตัวนี้ก็เปิดเวลาเปิดประตูรถให้ไฟติดก็สามารถ ตั้งค่าได้นะครับ ตัวนี้ก็ปรับแอร์ปรับอุณหภูมิแอร์ได้ auto นะครับผม off ต่างๆนะก็เปิดปรับได้ปกตินะครับ นี่บอกเลยว่ากว้างมากแล้วนั่งสบายมากนะครับทุกคนนี่ยังเหลือแบบเหลือๆเลย ยังเหลือๆเลยทุกคน นี่ ตรงคนนั่งข้างนะครับ ก็ทั้งสองฝั่งเลยก็มีที่วางแก้วน้ำเนาะ แขวนแก้วน้ำได้ด้วยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยแล้วตรงนี้ก็เก็บสัมภาระได้นะครับ นี่ มุมมองจากคนนั่งหลังนะครับ มุมมองจากคนนั่งหลังก็คือแบบคอนโซลกว้างเนาะแล้วตัวรถกว้างมากนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของ คนขับกันหน่อย นี่ แล้วให้ดูน็อตน็อตไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะน็อตใหม่มาก นี่ ไป ในส่วนของคนนั่งข้างนะครับ เอ้ย คนขับ เออ พูดผิดคนขับนะครับมองมาในส่วนของเบาะระบบไฟฟ้านะครับ ได้กุญแจรีโมทถึง 2 ดอกเลยนะครับ นี่ ก็ปรับกระจกระบบออโต้นะครับ ทั้ง 4 บานเลยเนาะปรับออโต้นะครับ ก็ด้ามจับโครเมียมเนาะได้ในส่วนของปุ่ม boost start นะครับ ทุกคน เบาะระบบไฟฟ้านะทุกคน ได้ในส่วนปุ่ม boost start เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูหน่อย นี่ สตาร์ทแล้วนะครับทุกคน โอ้โห เสียงเงียบมาก เสียงเงียบมากทุกคน ก็ตัวพวงมาลัยนะ ก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ซ้ายและขวา multi reflector เนาะ ซ้ายและขวานะครับ ปรับ เกียร์ได้นะครับ นี่ ตัวเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 132,601 กิโลนะครับ บอกเลยว่าสวยแล้วสวยมากทุกคนแบบ สวยแบบขับสบายอ่ะ ขับนิ่มมากอ่ะ จากที่คนที่แบบขับอยู่เนาะ ก็ใช้อยู่นะครับ ก็ลองมาหลายคันแล้วเนาะ คันนี้ก็ตอนรถเข้าก็ลองมาแล้วนะครับ ก็ขับนิ่มมากนะ ก็ขับอยู่หลายรอบแล้วคันนี้ ก็ ตรงนี้มาในส่วนของ พับแขนวางแขนเนาะ ก็ตรงนี้เก็บสัมภาระได้นะครับ ก็กว้างนะ ก็ Eco Mode Power Mode นะครับ ตรงนี้ก็มีมาเรียบร้อยเนาะ ตรงนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับทุกคนนี่ โอ้โห เกียร์ออโต้นะครับ แบบขั้นบันไดเนาะ แบบขั้นบันไดนะครับ ตรงนี้ก็ปรับ speed ได้นะครับ นี่ ก็สวยมาก ตรงนี้ก็เก็บสัมภาระได้นะ เก็บแก้วน้ำต่างๆได้นะครับ ก็ปิดก็ง่ายมากนะครับ ตรงนี้ก็สามารถพับแขนตั้งแก้วน้ำตั้งโทรศัพท์ตั้งมือถือได้เนาะ นี่นะครับ ช่องตรงนี้ ตรงนี้ก็สามารถเก็บเหรียญได้นะครับ เก็บเงินได้ ตรงนี้ก็เก็บได้ ตรงนี้ก็เป็นปุ่ม ชาร์จนะครับ นี่ ชาร์จแบตได้นะครับทุกคน ก็ในส่วนของตัวแอร์นะครับก็ปรับ แอร์ออโต้แบบนี้นะ หมุนแบบนี้นะครับทุกคน ก็สามารถปรับแอร์ได้ปกตินะครับ ปรับความแรงแล้วก็ปรับความเย็นเนาะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอก็ได้ในส่วนของหน้าจอ touch screen นะครับทุกคนก็ได้หน้าจอ touch screen สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็กว้างอยู่นะครับ ทุกคนก็หน้าจอกว้างเลยเนาะ ก็ถือว่าใหม่มากนะครับ ทุกคนก็เวลาอะไรก็ปกตินะครับ ตัวปุ่ม ขอทางก็อยู่ตรงกลางนะครับ ตัวช่องแอร์นะครับ ก็ สวยมากนะครับ นี่คอนโซลด้านหน้าก็มาในส่วนของสีดำเนาะแล้วกว้างขวางมากนะครับ นี่พวงมาลัยก็มาในส่วนของพวงมาลัยหนังนะครับ ตัดด้วยลายไม้ตรงนี้เนาะนี่ก็จับลื่นมือนะครับ จับสบายนะถนัดมือมาก ตัวเบาะได้เบาะหนังนะครับ ทุกคน เบาะหนังไม่มีรอยตะขาบไม่มีรอยตะเข็บ ไม่มีรอยขาดยุกยุ่ยนะครับด้ามจับตรงนี้ก็มีซ้ายและขวาเนาะเวลาขึ้นลงสะดวกนะครับ ซ้ายและขวานะครับ แล้วก็ด้านบนก็มีเนาะนี่ ตรงนี้ก็ได้ในส่วนของ ในส่วนของกระจกมีกระจกให้ด้วยนะครับ นี่มีกระจกให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวไฟก็มีมานะครับ ปิดกระจกปุ๊บปิดไฟปิดกระจกปุ๊บปิดไฟ ตรงนี้ก็สามารถเก็บบัตรประชาชนเก็บอุปกรณ์ต่างๆ ในนี้ได้นะครับ บัตร AEON บัตร First Choice บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดนะครับ บัตรประชาชนทะเบียนบ้านอะไรสามารถเก็บไว้ได้นะพับเก็บไว้ได้ ตัวนี้ก็สามารถ ใส่แว่นใส่อุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ ผมก็เปิดไฟได้นะครับ ปกติเลยซ้ายและขวาเนาะไฟสีขาวนะครับทุกคน ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ นี่พับกระจกปิดกระจกนะครับพับกระจกปิดกระจก แล้วบอกว่าใหม่มากนะครับทุกคนอ่ะให้ดูในส่วนของ รอบๆคันแล้วเดี๋ยวน้องฟิวจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็สตาร์ทแล้วก็บอกว่าใหม่มากนะครับ รถใหม่มากนี่แล้วปรับระบบไฟฟ้านะ โอ้โห ปรับไฟฟ้านะครับ นี่ทุกคนดูขา โอ้โหระบบไฟฟ้านะครับทุกคนนี่ แล้วใหม่มากนะครับทุกคนนี่เบรกมือนะเบรกมือธรรมดาเนาะ ก็เวลาสตาร์ทนะครับ ก็มีช่องไฟขึ้นทุกจุดนะครับ เป็นสีน้ำเงินเนาะช่องไฟก็ขึ้นทุกจุดนะครับ ปรับ auto เนาะกด auto ปุ๊บ นี่ก็ auto auto palette นะนี่ก็เป็น auto นะครับ ตรงนี้ก็นี่ เวลาสตาร์ทก็จะขึ้นเป็นสีฟ้าหมดเลยนะครับ ก็มีสีฟ้าทั้งคันเลยเนาะตรงนี้ก็สีฟ้านะครับนี่อ่ะเดี๋ยวดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อ นี่ได้ปุ่ม push start ก็ปิดปุ๊บ บอกเลยว่าแจ่มสุดๆ นี่ห้องเครื่องนะครับ บอกเลยว่าใหม่มากนะครับ ฝาครอบของโตโยต้านะครับเป็นเพจต่างๆนะเป็นมอกอยู่ครบทุกจุดนะครับ รถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ การันตีไม่แท้แน่นอน 100%นะครับฝาครอบเครื่องก็เป็นของโตโยต้านะครับเป็นกันความร้อนก็ยังใหม่มากนะครับ 99%เลยเนาะนี่เม็ดอาร์ตนะครับยางแผ่นยางต่างๆนะครับ ผมตัวน็อตไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะครับ บอกเลยว่าตัวรถสวยมากและเจ็บมากนะครับนี่สำหรับใครที่สนใจนะครับจับเจ้าโตโยต้าฟอร์จูเนอร์ตัวนี้นะครับ โทรเบอร์ 0657400689 นะครับ 0657400689 นะครับ สามารถโทรติดต่อน้องกาฟิวได้ หรือว่า add ไลน์น้องฟิวได้นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่ดีด้วยนะครับ ขออนุญาตลาตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย